ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนี่วันนี้เนี่ยผมมีเจ้าตัว xmodz ของมือถือ Android นะครับ ก็จะเล่นได้ทุกรุ่นเลยนะ แต่ก็ต้องสเปคดีในระดับหนึ่งนะครับ ของผมก็โทรศัพท์ดีก็ยังมีค้างมีกระตุกนะ อ่าและที่สำคัญนะครับเอ่อไอตัวนี้เล่นแล้วไม่ปิงนะ อ่า เนี่ยครับก็เรื่องของการแต่งตัวการแต่งกายก็มีทุกชุดเลยนะครับ เอาง่ายคือคนที่เคยเล่น xmodz เขาจะรู้ว่า xmodz มีทุกอย่างในเกมเลย นะทุกคนก็ดูเอานะครับท่าทางก็มีทุกท่านะครับ บางคนก็มีนี่เห็นไหม เยอะจริง เนี่ยอะไรพวกนี้มีหมดอะคนดูพวกโปรฟงโปรไฟล์อะไรเงี้ย เออแล้วก็พวกพาหนะนะครับก็พวกโทเค็นอะไรพวกนี้ ก็ มันก็จะไม่มีอะไรมากครับก็เอาง่ายคือมันแฮกทุกอย่างนะครับพวก skin ปืนก็เนี่ยเห็นไหม แฮกอะ มันก็มีแทบทุกปืนเลยนะครับนี่ผมกดให้ดูเนี่ยผมไม่อยากเลื่อนเยอะมันมีตั้งสองพันกว่ากระบอกอะ เลื่อนไม่หมดหรอกวันเนี้ย ก็ เนี่ยครับหมัดก็มีทุกหมัดเลยนะเออ เดี๋ยวจัดนี่มาครบอะเฮ้ยอันนี้อันนี้เท่ว่ะ เฮ้ย อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูปืนอัพนะครับปืนอัพมันก็จะขึ้นว่าเราอัพแล้วทุกกระบอกเลยนะเนี่ย มันจะขึ้นทุกกระบอกอย่างนี้เลยเว้ย อ่าผมสวมใส่กันนะฮะนี่อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้คืออะไรอ่ะ ร้านค้าทำไมมีแค่เนี้ย เฮ้ยเฟียวเฟียวเฟียวเอ้ยชุดอะไรวะเฟียวจะ อันนี้มีแล้วเว้ย อ่า อ่าอะไรเนี่ย มันคือกิจกรรมห้าอะไรนะคนดู ก็ไม่มีอะไรมากนะคนดูใครที่ อยากเล่นก็ลงโหลดมาได้นะครับวิธีการลงก็เคยสอนไปแล้วนะครับ ก็ลงแบบเดียวกันเลยนะ ก็ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ครับ